ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดท่าบุกมาแพ้ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนหล่นมาจมบ๊วยกลุ่มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดที่ สี่ เมื่อคืนวันพุธที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ที่น่าสนใจ เอฟ ซี โคเปนเฮเกน จากเดนมาร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษเปิดฉากครึ่งแรกนาทีที่ สาม แมนยูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จากจังหวะที่อารอนวานบิซาก้าจ่ายบอลเข้าเขตโทษฝั่งขวาให้สกอตแม็กโทมิเนปาดเข้ากลางรามุสฮอยลุนชาจะจ่อจอกเข้าไปตุงตาข่ายจากนั้นนาทีที่ ยี่สิบแปด แมนยูหนีเป็น สองต่อศูนย์ บรูโน่เฟอร์นันเดสจ่ายบอลให้อเลฮานโดรกานาโชหลุดไปยิงจังหวะแรกติดเซฟผู้รักษาประตูบอลมาเข้าทางราสมุสฮอยลุนซ้ำเข้าไปไม่พลาด ถึงนาทีที่ สี่สิบสอง แมนยูต้องมาเหลือ สิบ คนเมื่อมาคัดแรดฟอร์ดไปย่ำใส่อีเลียดเจเลอร์ผู้ตัดสินไปดูจอก่อนชูใบแดงไล่แรดฟอร์ดออกจากสนาม และในนาทีที่ สี่สิบห้า โคเปนเฮเกนไล่มาเป็น หนึ่งต่อสอง จากการยิงของโมฮัมเหม็ดเอ็นยูนุสซี แค่นั้นยังไม่พอช่วงทดเจ็บนาทีที่ สี่สิบห้า บวกเก้า โคเปนเฮเกนมาได้จุดโทษจากจังหวะที่แฮร์รี่ แม็กไกวกองหลังแมนยูทำแฮนด์บอล และเป็นดิโอโกกอนซันเวตรับหน้าที่สังหารไม่พลาดพาโคเปนเฮเกนตีเสมอ สองต่อสอง จบครึ่งแรก เอฟ ซี โคเปนเฮเกนเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ สองต่อสอง กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบเก้า แมนยูมาได้จุดโทษจากจังหวะที่ผู้เล่นเจ้าถิ่นทำแฮนด์บอลและเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสรับหน้าที่สังหารไม่พลาดพาแมนยูขึ้นนำสามต่อสอง จากนั้นนาทีที่ แปดสิบสาม โคเปนเฮเกนตีเสมอแมนยู สามต่อสาม จากลูคัสเลราเกอร์และในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด โคเปนเฮเกนขึ้นนำแมนยู สี่ต่อสาม จากรูนีบาจี ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมาแพ้ เอฟ ซี โคเปนเฮเกน สามต่อสี่